สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะ เป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งงัว เป็นงัวขุนเกรดพรีเมียมแบบจุใจเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นถือว่าเป็นเป็นฟาร์มใหญ่เติบนะครับ พี่น้องเลี้ยงงัวหลายนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเลี้ยงงัวมาดนแล้วนะครับเลี้ยงงัวมาทุกชนิดพร้อมนะครับ <laughs> ผมอยู่ที่อำเภอตะละการพืชผลนะครับ อยู่กับท่าน รองลังสรรค์เนาะสวัสดีครับท่านรอง
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับรายงานตัวแล้วกันนามสกุลเต็มๆจักเทื่อเนี่ยนะ
ครับผม รองนายกเทศมนตรีตะการพืชผลนะครับรังสรรค์ชนะผ้านะครับ
นี่
ซึ่ง ดีใจนะครับเห็นช่องเลาะเป็นเลาะมามือได้กระเบิงคอมเมนต์อยู่ตลอดว่าเชียร์ตลอดนะครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
เออมือนี้โชคดีนะครับผมเพิ่งกลับจากอุบลมาพอดี
ครับถือว่าเป็นโชคดี
นะครับเพิ่นก็มาฮอด ครับ
ถือว่าเป็นโชคดีของผมนำเด้
ครับ
เพราะว่า คุณประยุทธ์เอาเบอร์ให้
ครับ
กับบอกท่านได้โทรหา มาตอนนี้คุณประยุทธ์บอกว่า เราบ่ค่อยว่างเด้อก็ลองโทรนัดโทรอย่างก่อนก็ได้ผมละมาตรการพอดีโทรนัดปุ๊บ เพิ่นว่างปั๊บเลย <laughs> บอกว่าบอกว่ามาจากรอเป็นรอระว่างปั๊บเลยท่านรองรังสรรค์เนาะนี่
แม่นครับ ครับ
นะครับเลี้ยงงัวมาจากปีแล้วครับท่านรอง
โอ้ยาวนานครับตั้งแต่ก่อนบ่ทันได้แต่งงาน
โอ้
คันแม่นเฮ็ดหนังสร้างหนังนี่ได้สามเรื่องพุ่นแหล้ว <laughs> ตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยครับ
<laughs> เลี้ยงได้ โอ้
ตั้งเป็นหนุ่ม
เลี้ยงงัวมาแต่เป็นหนุ่ม
แม่นครับแต่อายุประมาณตอนนั้นอายุยี่สิบ ยี่สิบสามปี
อืม
ยี่สิบสามปีเดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบสาม
ครับขั้นเฮ็ดเป็นหนังในสามเรื่องเรื่องแรกก็คืองัวกระโดน
สามเรื่อง งัวกระโดน
งัวบ้าน
แม่นครับ
อันหนังเรื่องที่สองก็คือบอยอุบล งัว
แม่นครับ
เรื่องที่สามก็คืองัวขุนเกรดพรีเมียมนี่แหละเนาะท่านเนาะโอ้เนาะตอนนี้มีงัวอยู่ในคอกประมาณ
แม่นครับ อ่าร่วมร่วมทั้งงัวบามันงัวทั่วไปเนาะ
ครับ
เออยังยังยังบ่ทันได้คัดออกเบิดอยู่ประมาณจักสี่สิบห้าตัวครับ
สี่สิบห้าตัว
แม่นครับ
งัวทั่วไปก็ยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังยังเหลืออยู่ครับ
เอาไว้เห็นอย่าง
ก็พยายามที่ที่ขายออกแต่ว่า
โอ้จะขายออก
ก็ทำใจไว้นำว่าลูกมันเกิดมานำ
อือฮึ
อันขายว่าหมูว่าขาดทุนจะขายนะถ้าร่องก็
โอ้
เลี้ยงไปก่อนยังมีกำลังอยู่ประมาณนี้นะครับ
ยังมีกำลังอยู่ อันใส่งัว อ่างัวแบบงัวธรรมดางัวพื้นบ้านที่ท่านเลี้ยงอยู่อยู่คอกใดนี่
มัน อ่ามันสิปล่อยอยู่ข้างนอก
โอ้มีปล่อยอยู่อีกแม่นบ่
อยู่ แม่นปล่อยอยู่สวนหลังข้างหลังอยู่ประมาณสามไร่
ให้หากินแบบบุฟเฟ่เลย
ให้กินแบบบุฟเฟ่
สาวมาปล่อย
สามารถปล่อยเอ่อคำ
แรงมากมันเข้ามาเอง
คำคำมากก็เอามาเลี้ยงถ่ากินฟางกินเอาอาหาร
โอ้มันเป็นพื้นบ้านแม่นบ่เป็นงัวบามันผสมแม่นบ่
เป็นลูกลูกผสมบามันลูกกระทกแน่นะครับบางยกตัวอย่างคือตัวนี้ยังจะเป็นเลือดบราซิลนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อ่านี่
อ่า
เขาเอิ้นว่าลูกกระทบ
ลูกกระทบครับ
ก็คือบามันผสมงัวหู
แม่นครับ
นี่ งัวหูก็ยังเหลืออยู่บ่ซุมื้อนี้
น่าจะน่าจะเหลือสองตัวสุดท้ายแล้ว
สองตัวสุดท้าย
อย่าอย่าสิให้เว้าเถอะมันมันโอ้ยเนาะ
เนาะผู้ใดก็ผู้ใดก็ว่าอย่างซี่ละอย่าให้ว่าเถาะเนาะเรื่องงัวหูเอามันผ่านไป
ครับ แม่นครับ ครับ แม่นครับ ครับ
หมอเป็นหยังเนาะนะครับลางคนก็ได้ ลางคนก็บ่ได้ <laughs> แล้วปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงเป็นเป็นงัว ขุนงัวเนื้อเกรดพรีเมียมเนี่ยโดนแล้วบ่ครับท่าน
อ่าในช่วงช่วงก่อนจะเป็นพรีเมียมนี่ก็คือคุณง่วงระยะสั้นเหมือนคุณประยุทธ์
โอ
อ่ารว้มกันทั้งสองฟางเพราะว่าเพิ่นเป็นพี่น้อง
ครับ อือฮึ
เออเป็นพี่น้องทั้งทั้งแม่บ้านผม
ครับครับ
นะครับเพิ่น เพิ่นมาส่วนนะครับที่แรกกับผมเลี้ยงบามัน
อ่า
อ่าทั่วไปก่อน
อืม
ขายเนื้อแดงกระทรงทั้งอำนาจทรงเคียงทั่วไป
ครับ ครับ
อ่าเพิ่นเลยมาส่วน คุณประยุทธ์มาส่วนว่าไปนะไปเลี้ยงอ่างัวพรีเมียมน้ำกัน
อืม
ก็เลยมาศึกษาให้เพิ่นไปก่อนไปก่อนเป็นปีแหละครับก็ส่งผมก็มาทดลองเลี้ยงอยู่สองตัว
อ่า นำทาง ครับ
อ่าส่งในนามเพิ่นให้อ่านครพนมบีชนะครับ
โอ้ตอนแรกบ่ทันได้สมัครสมาชิกแม่นบ่นี่
ย่างย่างครับ
แต่ว่าเลี้ยงในนามคุณประยุทธ์
แม่นครับ
คุณประยุทธ์สายหงส์น่ะเนาะ
แม่นครับ
เออ แล้วส่งนครพนมบีเป็น
แม่น
สายพันธุ์อย่างครับตอนนั้น
อ่าตอนนั้นเป็นเป็นชาโลเล่อยู่ครับ
เป็นชาโลเล่
แม่นครับ
เป็นชาโลเล่นี่ก็ต้องขุนเป็นปีคือกันบ่
คุณคุณเป็นปีเฮือนครับ
อันนั้นเป็นลูกเพาะเฮ้า
ลูกลูกที่ผมเพาะเกิดที่อยู่กับฟาร์มเอง้
โอ กะล่องขุนเบิง
ทดทดลองเมืองว่า อ่าส่งไปแล้วนี่ในนามเพิ่นนี่สิได้เกียรติพรีเมียมส่ำใดตัวแรกนี่ได้
อืมอืม
สองจุดห้า อยู่
อ้าว
ตัวที่สองก็ได้ สองจุดห้า อีก
อ้าว
ก็เลยติดใจแล้วบัดนี้
สองจุดห้า นี่ก็ถือว่าเริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นที่ดีได้นี่
แน่นครับ
ราคา
ตอนนั้นนี่ตัวแรกได้ ได้อยู่ แปดหมื่น กว่า
ลุงว่าเจ้าของ
แม่นครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองนี่ก็ได้ เก้าหมื่น กว่า
แต่เก้าหมื่นกว่า
แม่นครับ
<laughs> ขึ้นมามาถึงทาง
มาถือข้าง
เออ
แต่นี่เพิ่นก็เลยมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ครับ
ผมก็เลยไปสมัครเป็นสมาชิกอ่าปีที่แล้วยังบ่ครบปีมั้งครับนี่
นี่บ่
แม่นครับผมเป็นคนที่สามร้อยสาม ทั้งวัดเพิ่นเพิ่นเพิ่นรับสมาชิก
อ่า
ปีละปีละครั้งเนาะท่านผอโควิดเนาะ
ครับครับ ครับ
อ่าก็ไปสมัครน้ำเพิ่นไปประชุมใหญ่สามัญประจำปี
ครับ
เป็นผมเป็นคนสุดท้ายเลย
มา
ในในปีที่แล้วนะครับ
<laughs> ปีที่แล้ว
เพิ่งเพิ่งจะเสียครบปีแล้วครับตุลาเนี่ยมั้งครับ
เออ เออครับตุลาก็ครบปีแล้วเนาะพอเพิ่นรับตุลาเนาะ
อืม แม่นแม่นครับ แม่นครับ
หลังจากที่ ไปสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บเขาปรับเปลี่ยนจังไดบ่ตอนนี้
ปรับเปลี่ยนก็คือในช่วงก่อนนั่นก็คือ คือคือเลี้ยงเล่อยู่แล้วเนาะ
เลี้ยงเล่เอ้า
อ่าผมก็
ตะกี้นี่คือเลี้ยงเล่
ครับ
นี่นี่คือเล่
แม่น
พัฒนาเล่โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะ
ครับหลายอยู่บ่ตอนนั้น
ตอนนั้นเลี้ยงงัวชาโลเล่อยู่กับประมาณสักเกือบสิบห้าตัวอยู่ครับ
ก็คือ
มีแม่พันธุ์อยู่สิบตัวแล้วก็ออกลูกไปเรื่อยๆแม่
แม่พันธุ์ โอ้ประมาณสิบห้าตัวเนาะหลังจากที่ ไปเข้าร่วมกลุ่มแล้ว
ครับ
เขาพัฒนาต่ออย่างไรครับบัตตานี
ก็คือไปเห็นงัวดำแล้วบัดนี้ท่านผอ.โควิดว่าต้องเปลี่ยนเป็นแบงกัดเด้อมีเหล็กก็ไปสมแบงกัดเด้อสมลูกฮีโร่เด้ออย่างต่างๆนะครับ
อ้าวบัตตานี อืม ครับ ครับ
มาก็มาคืนเราไปเห็นงัวตัวนี้ครับ
ใจ
อยู่อยู่อ่าของพี่น้องบ้านบ้านดอนเข่งใกล้ๆนี่แหละ
นี่บ่
แม่นครับผมก็เลยว่าลุงให้ผมซื้อซะ
เอ้า
เราแพงแพงเราจะเฮ็ดพอพันธุ์
ตัวนี้นั่นบ่เราเสพอพันธุ์
แม่นครับก็ไปจองไปเห็นอยู่หน้าเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าไปเที่ยวไปหลายรอบครับ
เขาว่าเป็นงัวเอียง
อ่าเพิ่นสมน้ำเชื่อของปศุสัตว์ ผมหาใบบ่เห็น
หาใบบ่เห็น
เออเพิ่นหาใบให้บ่เห็นแต่ว่าผมก็เลยถามทั้งปศุสัตว์ว่า ลักษณะงัวแบบนี้นี่
อืม
แม่มันเป็นชาโลเล่
อืม
น่าจะเป็นว่ากิวซะมากกว่า
ไปสืบฮอด ปศุสัตว์เลยแม่นบ่นี่
เพิ่นสมน้ำเชื่อปศุสัตว์
ครับ
นะครับคุณหมอจากปศุสัตว์อำเภอนี่แหละไปออกผสมเทียมให้เพิ่น
อ่าอ่า แล้วซื้อมาโดนแล้วบ่ครับนี่
จักเดือนไหน สิบห้าบ่ครับประมาณสิบห้าเดือน
สิบสิบห้าเดือน
ตอนนั้น มันออกนมใหม่ๆอยู่ผมไปซื้อมาแต่ว่าโครงส้ร้างมันดีผมเบิ่งลักษณะงัวก็คือลักษณะว่า
โอ อืมอืมอืม
มีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวพอสมควรเนาะ
ครับ
ก็เลยเบิ่งว่าเออ ขาใหญ่โครงสร้างกว้าง
ครับ
ยาวมีความยาวความลึกนะครับก็เลยว่าอ่ะสามกับสาม
อย่าบอกนะว่าตัวนี้สิเป็นความหวังของกลุ่มอีกตัวนึงคือของแม่พิมล <laughs> ส่งมันได้เนาะ
ครับ ครับพยายามพยายามเต็มที่เลยครับหาของดีๆให้กินคือพี่พ่อนพี่ม่นเพิ่นนั่นล่ะ
หุ่นมันได้ เออนี่ โอ้เฮาเลี้ยงกะตอนนี้เข้าขุน ขุนมาจากเดือนแล้วนี่
อืม
แปดเดือนได้
น่าน่าจะแปดเดือนแล้วล่ะ
ขุน ขุนมาแปดเดือน
แม่นครับ
เห็นติดเบอร์
ติดเบอร์เพิ่งได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ส่งหนองสูง
ส่ง โอ้สิส่งน้องสูงแม่นบ่
ครับ
ก็เลี้ยงอีกจักเดือนครับนี่เขาให้เลี้ยงอีกจักเดือน
เพิ่นหนองสูงคณะกรรมการเพิ่นมาติดเบอร์มื้อนั้นเพิ่นบอกว่าอยากให้เลี้ยงไปอีกสัก อ่าอย่างต่ำคือหกเดือนครับ
โอ้ให้เลี้ยงอย่างต่ำอีกหกเดือน
ครับตอนในใจนี่คิดว่าสิเอาหลายกว่านั้นอยู่
<laughs> สิเลี้ยงให้มันได้สิบแปดเดือนขึ้นมาพิมอนบ่
แม่นครับประมาณนั้นแหละครับ
โอ้นี่ มันมีความเป็นไปได้เด้ตูดรีบๆเนี่ย <laughs> ง่วงบ่งามตูด
<laughs>
โค้งอยู่
รีบๆฮะ
มันยังสางโค้ง
ยังสร้างโค้งอยู่บ่นี่โอ้
เพิ่ง
บ่อ้วนจักเทื่อแหมมันยัง
เพิ่ง
ใหญ่
ฟันน้ำนมเพิ่งเพิ่งจะเกิด
อืมอืมอืม
ได้คู่หนึ่งครับเพิ่งเพิ่งล้วนแล้วก็เกิดใหม่
ครับ
อายุก็น่าจะอยู่ประมาณสองปีแปดเดือนสองปีเก้าเดือนครับงวด
อืม ถ้าล่องได้ล่องคำนวณค่าอาหารแต่ละเดือน
อาหารนี่ตามเฉลี่ยเบิ่งคือจังเฮ็ดข้อมูลมาเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งนี่ ผมว่ามื้อหนึ่งบ่เกินเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นแหละครับ
บอกเกินเจ็ดสิบบาท
แม่นครับเพราะว่าผมให้กินภาพรวมทั้งงัวหน่อยนำแต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังแยกงัวเริ่มขุนหกเดือนไป
อ๋อครับ อือฮึ
เริ่มต้นไปนี่ก็ต้องมาเอาเอาตามตารางนะครับ
อืมครับ
เมื่อเมื่อหนึ่งประมาณแปดกิโล นะครับเศร้าให้กินสองสองขาบเนาะเศร้าซีแรงซีอย่างสี่นะครับ
ครับ ครับ มีอีกแม่นบ่อ่าวากิวที่เขาซื้อมา
นี่มีตัวน้อยนี่ครับ
ตัวน้อยนี่แม่นบ่
แม่นครับ
ซื้อมาจากทางไหนครับนี่
อ่าซื้อจากอ่านายห้อย
ซื้อจากในห้อย
นายห้อยที่คนหูจักกัน
อ๋อเพิ่นบอกว่าวากิวแน่นอนแม่นบ่
แม่นครับ เพิ่นบอกว่าเป็นลูกแซนด้วยได้ซ้ำ
นี่ บ่
แต่ว่าอ่ายังบ่มีใบ
มันบ่มีใบยืนยันนะ
บ่มีใบยืนยันนะครับ
โอ้นี่
ก็บ่บ่บ่กล้าการันตีว่าเป็นลูกแซน ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
นี่ซื้อมาโดนแล้วบ่ครับนี่
ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วครับ
สี่ห้าเดือนเฮาตอนแล้วบ่ครับ
แม่นครับ ตอนละครับ
ตอนได้สิบห้ามื้อราคาตอนเฮาซื้อมาแม้ตัวดำๆนี่
นี่ ตัวดำๆนี่ราคาน่าจะอยู่อยู่หมื่นห้า
ฮะ
หมื่นห้า
หมื่นห้า
เพราะว่าเพราะว่าซื้อสามหมื่นนี่แม่มันก็โตบักใหญ่แล้ว
โอ้
ซื้อซื้อสามหมื่นก็แม่
โอ้ โอ้ซื้อสามหมื่นกับแม่มันบ่แม่มันยังอยู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นครับ
โอ้แม่ก็ยังอยู่แม่นบ่
อยู่ข้างนอก อยู่ครับ
ซื้อสามหมื่นกับแม่
แค่นครับ
กับเฮาตีตัวนี้สักหมื่นห้า
หมื่นห้า
ตัวแม่มัน
ที่ให้สูงหลดไหมตัวนี้หมื่นห้าหลด
ตี ตีสุด
มีคุณประโยชน์คุณประโยชน์ว่าให้ผมซะเพิ่นให้ผมสองหมื่นห้าให้กำไรหมื่นหนึ่งผมว่าโอ้ยเอาตัวใหม่ซะจะเอาตัวนี้เถอะผมว่า
ตี เมื่อ คุณนะ โอ้เอ้า บ่ต้องขุนอยากกำไรหมื่นนึงก็บ่ขายนะ มันเป็นความท้าทาย
อยากพัฒนาครับอยากพัฒนาอยาก
อยากศึกษา
เห็นกลุ่มโคนินอุบลของเฮานี่
ครับ
มีศักยภาพในการขุนงัวเกรดพรีเมียมของจังหวัดเฮาให้มีชื่อเสียงเหมือนจังหวัดอื่นๆเนาะ
ครับ อืมอ่ะ
ความตั้งใจอยากอยากผลักดันอยากซอยกลุ่มของเฮาให้อยู่ในเกรด
เออ
คุณภาพของงัวที่ขุนนะครับ
ครับ ใครไม่มีชื่อเสียงเนาะ
ให้มีชื่อเสียงครับ
ให้มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศคือจังซี่นี่ก็คือเอาไว้นี่ก็เพื่อที่จะศึกษานำเลี้ยงแล้วเฮาขุนแล้วเกรดมันจะได้เท่าใดให้อาหารจังใดเป็นการศึกษาให้กลุ่มไปนำในโตเนาะ
แม่นครับ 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 ครับ แม่นครับ
นะครับนี่ตอนนี้ชาโลเล่ที่เหลือๆอยู่นี่เฮ็ดจังไดครับนี่
อ่ามันมีชาโลเล่ ที่ที่จะส่งแม็กวีฟอยู่หกตัวครับ
ขุนบ่
ขุนแล้วครับ
ขุนส่งคือกันแม่นบ่
ครบครบสิบสามเดือนนี่ท่านผอ.โควิดว่าน่าจะเป็น
เมื่อใด
เดือนตุลา
เดือนตุลาเดือนหน้าเนาะ
คือเดือนหน้าน่าจะน่าจะได้จับ
โอ
ครับผ้มผมเข้าคิวของแม็กบีบไว้อยู่
หกตัว
หกตัวครับ
เฮาบ่ทันได้เคยขุนตัวเมียจักเทื่อ
ย่างครับ
น้ำหนักมันประมาณตัวเท่าใดนะ
อ่า เชิญทั้งพี่เลยบ่
เอาไปซะนะ
ใกล้ๆมันยังสิเห็น
เดี๋ยวโอ้นี่
อันนี้อันนี้มี มีบีดมาเตอร์พร้อมนะครับ
บีฟมาสเตอร์เนาะ
บีดมาเตอร์ก็มีครับ
ซื้อมาหรือผสมครับนี่
อ่า ลูกที่เกิดจากฟาร์มเอง
โอ้ลูกที่เกิดจากฟาร์มเองนี่นี่
แม่นครับทดสอบว่าบีบมาเตอร์
ครับ
เนื้อแดงแล้วขุนไขมันแทรกสิได้จักเปอร์เซ็นต์
โอ้อ่า
นะครับ
เป็นการศึกษาอีกนะเนาะ
เป็นการศึกษานำครับ
อ่าจะได้หู้ นี่บัตตานี่ ตรงนี้ก็มีแต่ดำๆทั้งนั้นเลยนี่
อันนี้อันนี้แบงก์การ์ดซื้อเขามาใหม่เบิดครับ
ฮะ
ซื้อตัวละหมื่นห้า
บ่
แล้วก็ตัวหนึ่งติดทองมาตัวนี้ผมมาผสมเจ้าแซนเข้าไป
เขาซื้อมาจากไสตัวละหมื่นห้านี่
อ่าซื้อจากในหมู่บ้านเขาเหรอนายห้อยเพิ่นไปซื้อมาผมก็ไปเห็น
ในหมู่บ้านบ่ โอ้ โอ้หมื่นห้า
แม่นครับ
นี่สมเจ้าแซนแล้ว
สมแล้วครับ
มันก็พ่อซื้อแล้วหมื่นห้าแนวนี้
<laughs> ตอนซื้อมันผอมๆหนึ่งได้ครับ
บ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ นายห้อยเพิ่นมาเห็นเพิ่นว่าให้สติสามหมื่นห้าผมว่าบ่แล้วสมแล้วแล้วเนาะ
เบิ่งนมมันปั่นง้วนมเลยเนาะ
ใกล้จะออกแล้วครับตัวนั้น
ใกล้จะออกแล้วโอ้นี่นี่นี่ปั่นง้วนมเลยไปมาเบิ่งชาโลเล่ตัวเมียที่ขุนอยู่
แม่นครับ ครับ
นี่
มันจะมี มีทรงแม็กบีดมีแองกัสตัวหนึ่งตอนนั้นก็เป็นชาโลเล่ครับที่เลี้ยงเลี้ยงกัน
นี่นี่เป็นตัวผู้ป่ะครับ
ตัวเมียครับ
ตัวเมียอีกแล้ว
แม่นครับ
เอาเป็นอย่างคือที่ขุนครับนี่
มันสมบ่ติดครับ
มันสมบัติติดโอ้
แม่นครับ
นี่กะ
ตอนตอนนั้นจะส่งน้องสูงเพิ่งตีเบอร์ไปได้เกือบอาทิตย์ที่พร้อมๆกัน
อืมเป็นเป็นแองกัส
เป็นแองกัสครับ
เป็นแองกัส
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเมียผสมบัติติดพี่น้องอู้ขุนมาแห่งใหญ่บัดตอนนี้
แม่น ได้สิบสามเดือนแล้วครับคุณเนี่ย
ตอนนี้ สิบสามเดือนแล้ว
แม่นครับ
นี่เป็นชาโลเล่
ตัวนี้ชาโลเล่ครับ
ตัวเมียขุนส่งแม็กบีฟ
ตัวเมีย ครับ
ประมาณจากโลครับนี่
ผมว่าน่าน่าจะหกร้อยกว่าอยู่หรอครับ
หกร้อยกว่าในห้อยบตอมหมดแนวนี้
เพิ่นมาอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นบอกเพิ่นคือสิบ่กล้าให้ราคาหรอกครับ
โอกาส มันใหญ่เนาะมันตัวใหญ่เนาะอันนี้กะ
แม่นครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่าแองกัสครับเป็นแบงกัส
แองกัส เป็นแบงกัสเนาะตอนนี้เนาะ
ครับแบงกัส
ครับกะพร้อมส่งคือการหนองสูง
พร้อมทรงน้องสูงครับ
โอ้นี่นี่นี่ นี่
ตัวนี้ชาโลเล่ที่ทรงแม็กบีฟครับ
ชาโลเล่จะส่งแม็กบีฟ
ครับ ครับ
มันพูดถึง ตัวเมีย
ตัวเมียขึ้นกันครับ
อืม
ผสมบ่ติดได้ลูกตัวเดียวนอกนั้นก็คือคือผสมบ่ติดเลย
เฮาซื้อมาบ่
เป็นงัวที่เกิดอยู่กับฟาร์มเองครับ
โอ้เป็นงัวที่เกิดอยู่กับฟาร์มบ่เป็นหยังสันนะเฮาบ่ได้ซื้อมาแพง
แม่น แม่น ครับ
นี่แม่นหมดเลยลูกงัวเจ้าของ
แม่นเหมือนครับ แม่นครับ
ฮะ โอ้แม่พันธุ์โลออกแล้ว
ตัวนี้ให้ลูกแล้ว
ครับ
ตัวนี้ซื้อมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
อ่าอ่า
นะครับซื้ออยู่สองตัวนี้ซื้อ
ครับ
แต่ก่อนนี่แต่งัวแพงเนาะก็ซื้อตัวละสามหมื่นกว่าบาท
อ่าอ่า โอ้บ่แพงดอก
นะครับก็ได้ขายลูกไปแล้ว
ครับ
ขายลูกไปสองรุ่น
สามหมื่นกว่าบ่
ก็เลยเอากลับมาขุนพี่เมียมลองเบิ่ง
อืมบ่แพงปานใดสามหมื่นกว่านี่นี่นี่
นะครับ ครับ
นี่ก็แม่นหมดเลย
อ่าแม่นเบิดครับ
ตัวเมียเบิดเลยนี่ขุนส่งเบิดเลยนี่
ตัวเมียครับ ครับนี่พ่อมี อ่าเข้าคิวส่งแม็กบีบเหรอครับ
จักตัวนะหกตัวดิ
นี่ก็แม่น หกตัวครับ
แล้วตัวผู้เด้
ตัวผู้บ่มีเพราะว่าแม็กบีบนี่เพิ่นจะเอาตัวผู้ที่อ่าทำการตอนคือพาไข่นี่เพิ่นบ่เข้าหลักเกณฑ์
ครับครับเอาดำดำพุ่น
นั่นนะครับตัวตัวว่าคิวนะครับ
อ๋อตัวที่ซื้อมาแม่นบ่
แม่นครับ ที่ลูกอยู่คอ้กตัวนั้นผมผมสมเจ้าแซนไปแล้วครับ
โอ แม่ แม่ตอนนั้นสมเจ้าแซนแล้วบ่นี่
แม่นครับ
ว่ากิวสมว่ากิวพี่น้อง
ว่ากิวสมว่ากิวครับ
บาดบาตอนนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แม่พันธุ์นี่ก็สมเจ้าแซนคือกัน
เลขสมแซน โอ้ ได้จักเดือนแล้วครับนี่ ตัวเขายาวๆนี่ผสม
ตัวนี้ได้ได้ห้าหรือหก
อู้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตัวนี้ห้าตัวนั้นหกหกเดือน
นี่หกเดือนแล้ว
แม่นครับ
อยากเห็นผลงานเด้ออกมากสิมามาเบิก <laughs>
<laughs> ครับ งัวบามันลูกผสมงัวหยังแน่ทุกอย่างอยู่นี่ก็คือปล่อยออกข้างหลัง
เออ นั่นนั่นนอนนั่นนอ ปล่อยหากินเองเลยมัน
ปล่อยหากินแล้วก็มาแลกก็กลับมากินฟางกินอาหารกินหญ้า
อืม คันเป็นหนังก็สร้างได้สามเรื่อง
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ท่านร่องมาเนาะนะครับนี่ทั้งนี้ก็ยังมีอีกเด้อพี่น้องนี่ ในคอกใหญ่นี่
ครับ
นั่นเป็นแม่พันธุ์บ่ครับหรือ
ไอ้ไอ้นั่นม่อนม่อนผมคัดแล้วว่าจะไปขายให้นายห้อยขายตามตลาดนั่นครับ
โอ้นี่จะเอาออกบ่ มัน มันแก่บ่หรือจังได มันเฒ่าบ่
มันก็ในลักษณะว่าเลี้ยงไป เอ่อมันแก่ก็แม่นได้ลูกแล้ว
อืม อืม
นะครับเป็นงัวแม่สาวก็มี
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งจับไปสี่ห้าตัว
จับ
นายห้อยเพิ่นเอาไปเอาไป
เอาไปตลาด
เอาไปตลาดให้นะครับก็เลยเหลืออยู่ประมาณสามตัวอยู่ในคอกนี้
โอ้ คือแม่ดำนี่เด้
แม่ดำนี่อ่าเป็นงัวบามันลูกผสม
ได้ลูกเช็คตัวละ
ได้ลูกมาสองตัวครับ
ยังสมได้อีก
ยังสมได้อยู่แต่ว่าบ่สมแล้วล่ะ
ผสมแล้วแม่นบ่
แม่นครับ ถ้าถ้าสมนี่ก็คงจะ มันมันเป็น ผมเบิ่งแล้วว่ามันเป็นเลือดบาซินหลายเติบ
อืมอืมอืม
นะครับเครื่องบามันบาซินก็เลยว่ามันมันถ้ามันเป็นเหล่ผมจะเก็บไว้สมวากิวอยู่
ครับ มันเป็นลูกกระทบเนาะ
แม่นครับเป็นลูกกระทบ
จังซี่ในห้อยให้หลายบันไดนี่ดำๆนี่
เพิ่นบ่ว่าจังไหนเพิ่นมามื้อนั้นผมว่าจากได้จัก สามหมื่น เพิ่นละลบเมื่อ <laughs> สิบอกคักไอ้ถ่อโอ้ยผมว่าซื้อให้แน่พอได้ห้อยเว้ยอันนี้จัก สามหมื่น บ่ได้บ่ผมว่าอัน สิโสขาดทุนดอก โอ้ยเราว่าให้เมื่อซะก่อนเด้อไปคิดก่อนเราว่า
ผมก็เลยมาถามต่อเลยพี่น้อง
เลยบ่ถามต่อครับ
โอ้ยมันขากหลายนี่คือตอนนี้ก็สิให้นายห้อยเอาออกไปขายเบิดเนาะมาตอนนี้โอ้นี่
แม่นแม่นครับ ก็สิปรับปรุงคอกตัวนี้ใหม่
ครับ
นะครับ
ก็คือจะขุนแบบคักๆเลยต่อไป
แม่นครับก็พยายามเก็บข้อมูลให้มากที่สุดนะครับ
จริงๆท่านร่องก็เพิ่งส่งไปแค่สองตัวแม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่าเห็นแล้วล่ะว่าว่ามันได้
เห็นเห็นแล้วว่าท่านผอ.โควิดเพิ่นก็ว่าโอ้ขนาดมาเป็นสมาชิกใหม่ยังบ่ได้ส่งในในนามเจ้าของ
ครับ
ในส่งในนามคุณประยุทธ์ยังได้ สองจุดห้า
อ่า
นะครับก็ถือว่าฝีมือผมก็ว่าเอ้าบางเทื่อเนาะ
มันมีสามมีสี่คือเขา
อ่า มันมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นำ
ครับ
ชาโลเล่ผมเลี้ยงเป็นเนื้อเนื้อตลาดเนื้อแดงนี่ก็คือคือขายเรื่อยๆพอมาเห็นว่าเออเพิ่นว่าเลี้ยงพรีเมียม
อืม
บ่ให้กินหญ้าสดบ่นั่นกินหญ้าหมักนะครับก็ลองเบิ่ง
ครับ ราคา ราคามันต่างกันหลายอยู่บ่กับกับเฮาขายแบบแบบเอ่อเป็นงัวเนื้อแดงตอนนั้น
ก็ก็ถือว่าต่างครับ
ต่าง
ถ้าขายเนื้อแดงนี่ก็ได้ประมาณตัวละประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท
สี่หมื่นกว่า
ครับพอมาขายพรีเมียมก็ได้ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น
อ๋อ
กว่า แปดหมื่น เก้าหมื่น
ครับก็คือสี่หมื่นกว่าเฮากะเอามาหักเป็นค่าอาหารเอาเอามาเพิ่มเป็นค่าอาหารอีกจักสองหมื่นห้า
แล้ว แม่นครับ
ที่เหลือมันก็กำไรอีก
ที่เหลือก็กำไร
สองสามหมื่น
กำไรอยู่ผมมาคำนวณเบิ่งอยู่กำไรอยู่ประมาณตัวละ สองหมื่น กว่าบาทอยู่ที่ขายไปแล้ว
โอ้ อันนี้ขนาดส่งทีละโตเนาะเกิดเขาส่งจักเอาเดือนละห้าโตเดือนละสี่โตซะเอาเกิดมันเป็นไปได้เนาะเพราะเขาเลี้ยงหลาย
แม่นครับ ผมว่าอาชีพเกษตรกรเฮานี่ขอให้ขายงัวได้เดือนละตัวของพรีเมียมก็พออยู่แล้วครับ
อืม
อืมพออยู่
กำไรตัวละสองหมื่นสามหมื่นนี่เนาะ
อ่าแม่นครับก็รายได้ส่วนอื่นมาประกอบกันไป
ครับ
นะครับ
แต่ว่า กลุ่มโคนินกับเพิ่นก็มีหลายสหกรณ์ที่สังกัดอยู่เนาะ
ครับ
คือลางคนนี่เห็นว่าส่งเทื่อละสี่ตัวห้าตัวก็มี
โอ้ดีใจนำเพิ่นครับเพิ่นมีกำลังพอมีเวลาเฮ็ด
<laughs> อย่าบอกนะว่าเลี้ยงเองพร้อมนี่
ผมผมนี่เลิกอ่างานจากเทศบาลมาปุ๊บนี่
ครับ
ต้องไปบางมื้อก็เมื่อหน้ามาตัดหญ้ามาหมักนะครับมาศึกษาบางมื้อก็
โอ้ ครับ
ไปเอากากมันนะครับ ไปเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะไปเสาร์อาทิตย์
แล้วมีลูกน้องเลี้ยงให้อยู่บ่นี่
บ่มีครับ
เลี้ยงเอง
เฮ็ดเลี้ยงเองครับแต่ก่อนเลี้ยงบามันนี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเอาฮอดอ่า หญ้าหญ้าสับอยู่เอชนอนแล้วครับ
อ่าโอ้ต้องไปเอาอยู่พุ่นเลย
แม่นครับเสาร์อาทิตย์นี่บ่ได้อยู่แล้วครับต้องไป
<laughs> จะขาดน้ำมันจะขาดซื้อยาเขาเนาะ
แต่นอนถ่าเอาแล้วครับบางเทื่อ
ไปนอนท่าเอาเลยแม่นบ่นี่
รถเกี่ยวตายโน่นนี่ใส่เวลาเบิดมื้อครับจังได้กลับ
โอ้ นี่กะ
แต่ถือว่าโอ้บ่ได้ละต้องมาเปลี่ยนทางละมาเห็นกลุ่มโคนินอุบลล่ะครับ
อืมนี่ขนาด
ครับเห็นเห็น
เพิ่งส่งสองตัวได้เห็นแนวทางแล้ว
เห็นแนวทางเห็นแสงสว่างขึ้นมานะครับ
ครับ
ขนาดเลขก็ยังได้ตัวละเก้าหมื่นอยู่ค่ะ
เล่แมันบ่
แม่นเลี่ยยังได้เก้าหมื่นอยู่
ที่เขาส่งไปเนาะนี่ ก็แสดงว่า
ค่ะ
ที่ที่เหลือเขากะ ขุนได้เบิดคือเก่าแม่นบ่เนาะถ้าขอส่งไปเนาะ
แม่นครับ ครับ
ก็ตัวเมียออกเบิดแล้วลูกก็เหลือบ่หลายแล้วมั้งบัดตอนนี้เลย
ผมพยายามที่ ที่รักษากติกากลุ่มที่ท่านอ่าผอ.ท่านประธานเนาะท่านผอ.โควิดบอกว่าถ้าสิซื้องัวเขามาขุน
อ่าอ่า ครับครับ อืม
ขอให้คัดเลือกอยู่ในสมาชิกกลุ่มโคนินอุบลเฮา
อืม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 
นะครับเพราะมันจะได้เห็นพื้นฐานว่าแม่มันเป็นหยัง
ครับ
เออแม่เป็นเล่บ่หรือแม่เป็นแบงกาดแองกัดนะครับ
สืบ สืบสายได้
อ่าหัวสาย
อืมแต่ว่าปัญหามันก็คือในกลุ่มตอนนี้ง่วมันบ่พอ
นะครับ <laughs>
แม่นบ่
ซอยซอยกันครับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับทั้งสามร้อยกว่าท่านเนี่ย
ในกลุ่มตอนนี้ เออ อ่า ครับ
ถ้าทุกท่านมีแม่พันธุ์คนละหนึ่งตัวก็สามร้อยตัว
อืม อืม
ถ้าสองตัวก็หกร้อย
อืมฮึ
ผมว่าซอยกันอ่าผสม อ่าว่าคิวเข้าไปนะครับ
มันก็จะหมุน
คือว่าปีหน้านี่คือว่าบ่น่าจะสะดุดนะครับ
เงินทุนมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มเนาะ
แม่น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 ครับ
ซื้อกันมากันไปอยู่นี่
ครับ
ขุนไปขายเอาเงินเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็ผลิต ลูกออกมาขายในกลุ่มก็ซื้อมาซื้อไป
ขายในกลุ่ม แม่นครับ
ก็ถือว่าเฮ็ด เฮ็ดให้เศรษฐกิจครอบครัวดีเนาะ
ครับ
เป็นเศรษฐกิจเริ่มต้นเลยของประเทศไทยก็คือครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้องนะครับคันมันวนอยู่ในกลุ่มแนวนี้อีกปีสองปีนี่
ครับ
ผลิตลูกนำขายให้กลุ่มขุนส่งสหกรณ์ไปนำนี่ อนาคตลืมตาอาปากได้เนาะแนวนี้เนาะ
ผมว่าผมว่าเกษตรกรของเราจะมีหนทางออกที่ดี ผมเบิ่งแล้วว่า อ่าคืองัวมันบ่แม่นสินค้าที่ควบคุมโดยรัฐบาลได้นะครับ ถ้ากลุ่มเฮาบ่เข้มแข็งบ่ซอยกัน อ่าผลิตหรือควบคุมคุณภาพนะครับ มันก็สิหาทางออกยาก แต่ว่าผมเบิ่งแล้วว่าแนวทางของกลุ่มโคนินอุบลนะครับ มี อ่าหลายท่านนะครับ ซึ่งมีความรู้ความสามารถพอบุญไข อ่าคุณวีระโดยการนำของท่านผอ.โควิดนี่แหละครับ ที่ให้แสงสว่างแก่เกษตรกรนะครับ ผมเบิ่งมาหลายคันสั่งหนังได้สามเรื่องคือว่าล่ะนะครับ เห็นเบิดเบิ่งเบิดสุหม่องว่าเฮ็ดอีหยังแหน่แนวใดแหน่
เออ มันก็ต้องหาทางออก
แม่นครับ
หาทางที่ดีที่สุด
ครับ
เนาะเป็นทางออกอ่ะขอบคุณท่านรองรังสรรค์หลายๆมื้อนี้
ครับ ครับผมขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณอีหลีเด้อนี่ถือว่าเป็น <laughs> เป็นบุญผมได้นี่ปกติ
<laughs>
คือพ่อบุญไขกับ คุณประยุทธ์บอกว่า ให้โทษนัดเด้อผู้นี้เด้องานหลาย
ครับ
คันใส่ปูปับนี่ บ่ได้แต่ว่ามื้อนี้ปูปับได้ก็ถือว่าโชคดี
<laughs> ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดี
ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับเลาะเป็นเลาะทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจในทุกคลิปนะครับเอาจำพอกันใหม่นะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ